การตกตะกอนและการรวมตัวของตะกอน Sedimentation and Flocculation สมาชิก นางสาวสุทธิดา นามเสนาะ นายมนไทย แดงกมล นางสาวสุดารัตน์ เชื้อแดง วัตถุประสงค์ของการทดลอง หนึ่ง เพื่อศึกษาผลความเข้มข้นเริ่มต้นต่ออัตราเร็วของการตกตะกอนแบบกะ สอง เพื่อออกแบบถังตกตะกอนแบบต่อเนื่องจากข้อมูลการตกตะกอนแบบกะ
วัสดุอุปกรณ์และสารเคมี นาฬิกาจับเวลา กรวยกรอง ขวดน้ำกลั่น เครื่องชั่งสาร แท่งแก้วคนสาร ช้อนตักสาร ไม้บรรทัด บีกเกอร์ หกร้อย มิลลิลิตร สี่ร้อย มิลลิลิตร สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร หนึ่งร้อย มิลลิลิตร
สิ่งที่ต้องเตรียมก่อนการทดลองนะคะ น้ำ หินปูน ซี เอ ซี โอ สาม แคลเซียมคาร์บอเนต
กลุ่มการตกตะกอนจะมาสอนวิธีการใช้เครื่องการตกตะกอนนะครับ ขั้นแรกให้ทำการบีบ ที่คีบออกก่อนนะครับ แล้วค่อยผลักออกมา จากนั้นให้กลับด้าน แล้วก็เทสารหรือ น้ำจากด้านบนลงมานะครับ ขั้นตอนต่อไปให้นำจุกยางมาปิด เมื่อทำงานปิดจุกยางเสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการ เขย่าแท่งแก้วแบบนี้นะครับ เมื่อทำครบจำนวนที่เราต้องการแล้วนะครับ นำแท่งแก้วที่มีจุกด้านล่างไว้ด้านล่างให้ตรงกับรูข้างล่างนะครับ แล้วหันเลข ออกมานะครับ จากนั้นให้ทำการ ง้างคีมออก แล้วก็ยัดแท่งแก้วเข้าไป ในส่วนที่เหลือในอีกสี่แท่งเราก็จะทำการเหมือนกันนะครับ เมื่อทำการทดลองแล้วนะครับ เราจะมาทำการเปิดไฟกันตรงนี้นะครับ เพื่อให้เห็นตัวเลขด้านหน้า และจดบันทึกได้อย่างชัดเจนนะครับ
วิธีการทดลองตอนที่สองการตกตะกอน Sedimentation วิธีการทดลอง หนึ่ง ล้างหลอดแก้วให้สะอาด ปิดจุกยางด้านล่างให้แน่น สอง เตรียมน้ำผสมหินปูน สาม ขยับหลอดแก้วทุกหลอด สี่ นำหลอดทั้งห้าไปตั้งทิ้งไว้ เพื่อให้หินปูนตกตะกอน ห้า เปิดไฟเพื่อให้สะดวกในการอ่านค่าความสูงของเส้นแบ่ง ทำการทดลองซ้ำตั้งแต่ข้อ สามถึงห้า โดยใช้สารเดิม แล้วจดบันทึกรายงาน
กราฟที่ หนึ่ง แสดงความสูงกับเวลา โดยที่ h เท่ากับความสูงอยู่ในแนวแกน y และ t เท่ากับเวลาอยู่ในแนวแกน x กราฟที่ สอง อัตราเร็วและเวลา v เท่ากับอัตราเร็ว t เท่ากับเวลา เราจะหาค่าอัตราเร็วได้จากสูตร v เท่ากับเดลต้า y ส่วนเดลต้า x โดยจะกำหนดเวลาณจุดที่เราสนใจ ต่อมาคำนวณค่า วี เอ็ม และ วี เอช โดยเปรียบเทียบความเร็วที่คำนวณได้จากกราฟที่สอง สมการที่หนึ่ง วี เอ็ม เท่ากับ โร S ลบโร L คูณ จี ดี กำลังสอง ส่วนด้วย สิบแปด มิว สมการที่สอง วี เอช เท่ากับโร S ลบโร B คูณ จี ดี กำลังสอง ส่วน สิบแปด มิว B ต่อมาอธิบายลักษณะการตกตะกอน ช่วงต้น ช่วงกลาง และช่วงปลาย ช่วงต้นคือช่วงที่ตะกอนมีความมีความตกอย่างสม่ำเสมอ เราจะใช้สมการ วี เอ็ม ในการคำนวณ ช่วงกลางหรือช่วงวิกฤต เป็นช่วงที่ตะกอนมีความหนืด ความเร็วของตะกอนจะลดลง เราจะใช้สมการที่สอง หรือสมการ วี เอช ในการคำนวณ ช่วงปลายเป็นช่วงที่ตะกอนตกน้อยมาก หรือไม่มีการตกเลย กราฟที่สาม กราฟความเข้มข้นและเวลา C เท่ากับความเข้มข้น เราจะกำหนดให้อยู่ในแนวแกน y และ T เท่ากับเวลาจะกำหนดให้อยู่ในแนวแกน x คำนวณหาความเข้มข้นได้จากสูตร ซี หนึ่ง เอช หนึ่ง เท่ากับ ซี สอง เอช สอง โดย ซี หนึ่ง คือความเข้มข้นเริ่มต้น เอช หนึ่ง คือความสูงเริ่มต้น กราฟที่สี่ กราฟฟลักซ์และความเข้มข้น เราจะกำหนดฟลักซ์ให้อยู่ในแนวแกน y และ C เท่ากับความเข้มข้นให้อยู่ในแนวแกน x โดยหาได้จากสูตรฟลักซ์เท่ากับ ซี วี โดย C ความเข้มข้นที่หาได้จากกราฟที่สาม และ V ความเร็วที่หาได้จากกราฟที่สองค่ะ
เตรียมน้ำผสมหินปูนหาความหนาแน่นของโมล สาม กรัม สี่ กรัม ห้า กรัม หก กรัม และ เจ็ด กรัม ในน้ำ หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร โดยใช้สมการ D เท่ากับ M ส่วน V จะได้ D เท่ากับ สาม กรัม ส่วน หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร คำตอบคือ D เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สาม กรัม per ลูกบาศก์เซนติเมตร จากนั้นหาความหนาแน่นของหินปูนในน้ำ หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร ถัดไปโดยใช้สมการเดิม
คำนวณหามวลของสารที่จะใส่ในหลอดทั้งห้าหลอด โดยเริ่มจากการหาปริมาตรทรงกระบอกของหลอดแก้ว กำหนดความสูงเท่ากับ เก้าร้อย มิลลิลิตร หรือ เก้าสิบ เซนติเมตร และวัดเส้นผ่าศูนย์กลางได้ ห้า เซนติเมตร โดยใช้สูตร V เท่ากับ พาย อาร์ กำลังสอง เอช ได้ปริมาตรทรงกระบอกเท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ห้าแปดเจ็ด ซี เอ็ม กำลังสาม ต่อมาคำนวณหามวลจากสูตร M เท่ากับ ดี วี โดยกำหนดความหนาแน่นของสารที่จะใช้ในการทดลองต่อน้ำ หนึ่งร้อย ซี เอ็ม กำลังสาม จะได้ เอ็ม หนึ่ง เท่ากับ ห้าสิบสามจุดศูนย์หนึ่ง กรัม เอ็ม สอง เท่ากับ เจ็ดสิบจุดหกเก้า กรัม เอ็ม สาม เท่ากับ แปดสิบแปดจุดสามหก กรัม เอ็ม สี่ เท่ากับ หนึ่งร้อยหกจุดศูนย์สาม กรัม เอ็ม ห้า เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดเจ็ดศูนย์ กรัม
ชั่งหินปูนตามที่เราคำนวณได้ดังนี้ เจือจางหินปูนที่เราชั่งได้ในน้ำเปล่าทั้งห้าหลอดการทดลอง เติมน้ำกลั่นผสมหินปูนลงในหลอดการทดลอง ทำการเขย่าสารให้ความเข้มข้นเท่ากันทั้งห้าหลอด จดค่าความสูงเส้นแบ่งน้ำใสน้ำขุ่นและเส้นแบ่งน้ำใสตะกอน ทำการทดลองซ้ำแล้วจดค่าอีกรอบ ขั้นตอนการกำจัดสาร เทน้ำที่ผสมหินปูนลงในถังเพื่อเป็นการกำจัด และเขียนชื่อสารไว้ที่ถังว่าแคลเซียมคาร์บอเนต แล้วปิดถังให้เรียบร้อย ห้ามทิ้งน้ำผสมหินปูนลงในท่อเด็ดขาด ล้างเครื่องแก้วและคว่ำหลอดดังรูป แล้วปิดไฟให้เรียบร้อย ข้อควรรู้ ขอให้นักศึกษาสร้างโฟลเดอร์กลุ่มของตนเองตามเซกในเมนูไฟล์ แล้วถ่ายรูปข้อมูลดิบที่ได้จากการทดลองทั้งหมด ส่งให้เรียบร้อยก่อนปิดห้องแล็บ กลุ่มที่ทำการทดลองเสร็จเป็นกลุ่มสุดท้าย เป็นคนล็อกห้อง เก็บกุญแจห้องแล็บของผมไว้และนำมาคืนภายในวันถัดไป ที่ตู้แดงหน้าห้อง สามศูนย์เจ็ด วัตถุประสงค์ข้อที่สอง นำข้อมูลการตกตะกอนแบบกะไปออกแบบถังตกตะกอนแบบต่อเนื่อง